สวัสดีครับ จากร้าน Lanna denim เชียงใหม่ครับ วันนี้มารีวิวตัวงานที่ใส่นะครับ ตัวนี้ 1 เดือน 15 วันละ นะครับ วันนี้เอามาตากแดดใหม่ครับ เป็นงานรุ่น Indigo X Black ครับ ด้านในเป็นดำนะฮะ ด้านนอกเป็นงานสี Indigo ตัวนี้ 15 ออริมแดงครับ 15 ออริมแดง นะครับพ่อค้าก็ใส่อยู่มา 1 เดือน กับ 15 วัน นะครับกำลัง ไล่อัดตัวนี้อยู่ นะครับสีข้างนอกเป็นงาน indigo นะฮะสีข้างนอกเป็นงาน indigo ครับด้านในเป็น black อย่างที่เห็นนี่เลย ด้านในเป็นสีดำครับยังไม่เคยผ่านน้ำนะครับ ตัวนี้ใส่มา 1 เดือนกับอีก 15 วันละ 1 เดือน 15 วันครับด้านหลังเป็นงานปักรุ่นอัศนีครับแบรนด์ Seventyfourdenim เนี่ยครับ Indigo X Black ถ่ายจากของจริงนะครับใส่อยู่ยังไม่เคยผ่านน้ำ นะครับยังไม่เคยผ่านน้ำตัวนี้ ไม่ใช่สีดำนะฮะ แต่ว่ามันจะใกล้เคียงครับมันเป็นงาน indigo ด้านนอกด้านในจะเป็นงาน black ครับ 15 ออนครับใส่สบายครับไม่ร้อน นะครับ feel ใส่สบายๆแต่ว่าสามารถ fade ได้นะครับ สวยนะครับตัวนี้ ถ้าสนใจนะครับสามารถกดสั่งซื้อในตะกร้าได้เลยครับ นะครับเย็นนี้เจอกันในไลฟ์ครับ เย็นนี้เจอกันในไลฟ์ สวัสดีครับขอบคุณที่ติดตามกันนะครับ